ธันวาค่ะธันวา แม่เนี่ย
เสียงดัง
ฮะ
กังกุน
ยังเสียงดัง
กุ๊ก
รถผู้ใดซื้อรถให้หนูค่ะนี่
สีเขียว
ฮะ นั่นล่ะผู้ใดซื้อให้หนู ยายผู้ใดซื้อรถให้น้อง
ได้ดี
ฮะ
ดี
รถยายจิต
ได้ดี
โอ้ย รถยายจิตยายจิตเอามาให้บ่
อืม
หนูมักบ่ ธันวามักบ่ โว้โว้ ปั่นเร็วๆเลยปั่นเร็วๆเอาเร็วๆเลยออกกำลังกายดีกว่าโว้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  ธันวาปั่นเร็วๆเร็วปั่นมาปั่นมา ลาบ่ได้ปั่นโดนแล้ว ปั่นเลยปั่นมาเรื่อยๆปั่นอ้อมต้นลำไยเลย หนูปั่นเป็นบ่
ข้างหลังจังรอเจ้าของ
หนูเฮ็ดหยัง
มันมีหล่อหาหล่อ
บ่อยู่บ่อยู่ให้หนูปั่นแหมปั่น ปั่นเอา
มันจืด
มันสิล่มอ๋อย่ามันล่มมันเป็นหลุมมันนะ อยู่ปั่นที่หลังมันบ่เป็นหลุมแล้วปั่นเลย ไปปั่นอยู่พุ่น บ่ อย่ามันล่ม เอาขึ้นปั่นบัดนี้มันบ่มีหลุมแล้ว ปั่นเลยปั่นเลย ปั่นไป ปั่นไปเลยล่ะผุนปั่นไปผุนเลยไปสวนหญ้าสังผุนเลยปั่นไปเลยหักออกที่ล่ะหักออกจากรถพิบาลน่ะเออ นั่นล่ะโอ้บ่คันว่าหูเฮ็ดตัวนี้ มานะ แนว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  ก็ปั่นเร็วแต่ว่า ง่ายปั่นไปปั่นไปเลย เฮ้ยวันนี้เลี้ยวกลับคืนไปปั่นพุ่น เอาเลี้ยวไปใส่ อ้อมต้นลำไยต่อโอ้ แม่นอธันวาเอ้ย อ้วนเอ้ย